นาเมตตาโมกุณาว่าให้คนนหลงกรรม ขุดป่านี้เอาลงย่ำฝังใจให้มิดมี
ซ้อมพี่น้องซ้อมซ้อม ซ้อมหมอลำมือแรกนะคะ
ถ้า ยินดีเป่าไว้ไผ่ฟังแล้วให้ลุ่มหลง
ซ้อมวันแรกค่ะของหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ อี พี เจ็ด นะคะ
ว่าในใจลอยคง ลอยเตาเป่าเป็นมน อมสะหมไปโดนสู่คน
ไปโดนไปโดน
โอมสะหมไปโดน
ไปโดนไปโดน
โอมสะหมไปโดน
เออมันไปโดนเนี่ย
ว่ายาก โอมสะหมไปโดน
ป้า ถ้าเจ้าสิไปซื้อเนื้อมาจุอยู่
เออบอฉันทอดปลาอยู่
โอ้หมายถึงว่าอ๋อเขาทอดปลาไว้แม่นบ่ป้า
ก็ตำบักฮวงมันมีปลานะ เออทอดปลา
อืม
ปลาอยู่ในตู้เลยล้างมาทอดไปเขากินก็ตำฮุง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นี่ละ
เพราะว่าอันเดี๋ยวจักหน่อยพอเจียวเลยสิไปซื้อเนื้อมาจุ
เออเออเป็นหยังอันนี้ฉันทอดไว้
พวกดนตรีผู้ใด
โอมสะหม
อ่าผู้ใดกินเนื้อก็กินเนื้อ
ว่า เอออันนี้ก็
จ้า
สู่คน
ตำฮุงอ่ะ
จ้าจ้าโอเคโอเค
ให้นอน
เห็นปลาในตู้ก็เลยล้างมาทอดมาเอียบ
เกิ
จ้า
เสียดายมันเน่าตู้
ขอบคุณค่ะป้า
อันนั้นเอาไว้
โอ้อันนั้นอันนั้นมาแต่ไสนั่น
โอ
ปลาคออยู่ในตู้
มเพียง
โอ้
ละ
ปาดอันนี้ย่าง
อันนี้ย่าง
อืม
ขอให้คนในบ้านจงหลับไหล ทั้งหมูหมากาไก่
ย่าง
ให้หลับไหลนบัดนี้
ย่าง ย่างไว้
เดี๋ยว
ส่วนในวันทอง
เขากินผู้ใดอยากอะกิน
จ้า
จงตื่นขึ้นมา
เอาไปปูจักตัวอยู่
จงตื่นขึ้นมา
ปูแล้วมักปิ้งปลาแม่น
จงตื่นขึ้นมา
มันหลายมือแล้วมันก็สีท้องแตกแน่
เออบ่เป็นหยังว่าแต่เราอยู่ในตู้เย็น
อืม
อืม
อันนี้ก็สีทอดไว้เขากินตัว กินก็ตำมาคุ้งแม่อ่ะ
จ้าจ้า
ว่าสิเมียไม่ไงจมเลยอยู่ไดบุพักก็บ่ได้โฮดมื้อเนี่ย
ค่ำแล้วว่าติ
เออ มันบ่มีผู้เฮ็ดให้นี่แล้ว
เพื่อมีมนต์มาต่
อืม
เฮ็ดให้เจ้าก่อนซั่นเด้
อ
อืม
ไว้ผู้ซอยออกมา
เอาเอาห่อกับข้าวไปนำเลยเด้อ
ห่อไปหยังแม่เรากินแล้วย่าย่ากินแล้ว
เอา โอ้ย่ากินแล้วอืม
อัน เรามีอันแนวกินอยู่ป้าไว้อยู่
จ้า อ๋อ นะคะพี่น้องอันนี้ครัวเรานะคะเอาเพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้พร้อม อืม
ฮึ มันเป็นจังใดนี่ มันเป็นสะลึมสะลือเกิดอีหยังขึ้นนี่ฮึ คือมีมนต์มาตอง วันทองสะดุ้งตื่น มึนตาขึ้นเทอละน้อยจนเห็นแจ้งดอกหนุ่ยตา ผู้ยืนอยู่ตอนหน้านั่นคือพี่คุณแผน วันทองดีใจแสนพบพี่แผนผู้แฟนเขา บ่มั่นใจในตัวเจ้า มาหาเอาตอนดึกดื่น ขั้นคุณสร้างนั้นเตือน ลุกมาเห็นยันแต่บ้า มีตีค่า แม่นแน่นอน โอ้ย แน่นอน โอ้ยนอ โอ้ยนอ ละนา พี่แผน พี่แผนอีหลีแม่นบ่ พี่แผนเขามาในบ้านบักซางในจังได คุณสร้างมันวางเวรยามไว้บริเวณรอบบ้านเบิดแล้วพี่แผนเขามาได้จังไดจ๊ะ
แม่วันทองเอ๋ย แล้วเป็นยังล่ะ ซ้ำบ้านบักขุนสาง พี่แผนนี่สิเข้ามาบ่ได้ ตั้งแต่คุกเจ็ดสั่น พี่แผนนี่ ก็ยังทะลุเข้าไปได้เลยแม่วันทอง เบิ่งติล่ะ
ว่าแม่นทะลุกับไปแม่นแต่คุกเจ็ดสั้นกับขังอ้ายบ่อยู่ จะเข้าคุกสำนี
โอ้ยมันก็สิเร็วแรงทะลุนรกโลด
บ่ต้องเกี่ยวไปใส่เขาปานนั้นนี่อยู่ซั่นนี่
อืม โอ้พี่น้องติวเข้มเลยติวเข้มเลย ตอนนี้กำลังติวเข้มขนาดเลยเอา
มาเกี่ยวมาจังซี่นี่มันบังเขาพร้อมเขาเห็นตาหลังไอ้
ต้องได้ลูกต้องได้ อืม
บ่เห็นปากว่า ว่าไหม
วันทองเอ๋ย
พี่แผน นี่พี่แผนอีหลีแม่นบ่พี่แผนเขามาในบ้านบักซางในจังใด คุณสร้างน่ะมันวางเวรยามไว้บริเวณรอบบ้านเบิดแล้วพี่แผนเขามาได้จังใดจ๊ะ
วันทองเอ๋ย เป็นหยังล่ะ ซ้ำบ้านบักขุนสาง พี่แผนสิเข้ามาบ่ได้ ตั้งแต่คุกเจสัน
มันยังขังไอ้บ่อยู่
ก็ยังขังพี่แผนอยู่บ่อยู่ เบิ่งติล่ะ เบิ่งซุมมันนอนอยู่นี่น่ะหลับปานตายกันสุคน
แล้วพี่แผนมาจากสนามรบตั้งแต่มือใดพี่แผนมาอย่างจ๊ะในเมื่อพี่แผนกับหูว่าวันทองนี่มาอยู่น้ำขุนสร้างแล้วแล้วอีกอย่างพี่แผนก็มีเมียใหม่ไปแล้ว
เจ้าอย่าฝากว่าถามทวันทองเอ้ย เฮานี่ฝากออกไปจากบ้านบักขุนสร้างกันเถอะ เดี๋ยวก่อนที่ซุ่มนี่นะมันสิตื่นขึ้นมาเห็นเฮาซะเด้ไป
แล้วพอแต่มื่นแต่
เดี๋ยว ท่านใดหนี วันทอง คือคือพ่อให้ช่องทางแล้ว ก่อนที่พวกนี้มันสิตื่น ไอ้ถามวันทองอีหลีวันทองยังหักขุนแผนผู้นี้บ่ หักไอ้แผนหักด้วย ถ้าหักไปน้ำไอ้เดี๋ยวนี้ก่อนที่พวกนี้มันสิตื่นปัง ไปเลย ใจไอ้นี่ มองนี่มองแม่ลูก
แล้วพี่แผนมาจากสนามรบตั้งแต่มือใดพี่แผนมาอย่างจ๊ะในเมื่อพี่แผนก็หัววันทองเนี่ยมาอยู่น้ำขุนสร้างแล้วอีกอย่างพี่แผนเองก็มีเมียใหม่ไปแล้ว
พ่อพ่อจกเจ็ดปอง
แม่วันทอง เจ้าอย่าเฝ้าถามเอียงไปหลายทอง เฮาน่ะเฝ้าพักกันหนีออกจากบ้านบักขุนสร้างก่อนที่ม่นน่ะมันสิเสื่อมค่ายไปก่อน แต่ว่า เมื่อนี้น่ะพี่แพนได้มารับตัววันทองไปแล้ว พี่แพนอยากสิฮู้ว่าแม่วันทองนี่ยังฮักบักแผนผู้นี้อยู่บ่
หักตัววันทองเนี่ยหักพี่แผน
หักที่แขนตลอด
หักตัววันทองเนี่ยหักพี่แผนตลอด
ถ้าหักไปน้ำไม่เดี๋ยวนี้
ถ้าหากเจ้าก็มาไปน้ำอายเดี๋ยวนี้ไป
ไป ก่อนที่มันสิตื่น
ก่อนที่มันสิตื่นมา
ไป โง่แง่คือกัน
ฮ่าฮ่า
โอ้ยสก่อนเอาละ
ฮะ
เออ
นี่ยังว่ากูรับได้ยังไงวะ
เออกูก็ยังหลับกูยังข้างเสียเนาะมือนี้เนาะเฮ้ยบักช่างบักช่าง มึงตื่นตื่นตื่นสู้นอนกระรอกกระเรียกแต่มูผี
ลำก่อนค่อยเอิ้นเขา เจ้าของตื่นก่อนผู้อื่นจังปลุกเขา
ตื่นโอ้ครับ เออ เฮ้ยวันทองไปเสียวะ
เออ
วันทองวันทองหนีเขาไงคือขอไปยังสันทีวะ
อาอย่าไฟว่าเป็น
ละพ่อแต่มื่นตาได้มาตกใจไกลสว่าง เมื่อเศร้าหาวันทองบ่เห็นนอนอยู่ข้างนางไปลีอยู่วันใด
ว่ามันคนเมาเหล้าไว้เสียงล่ำมานายแต่เนาะ
หมู่เวียนยามแต่งตั้งไว้ลำไหลบ่นอไว้เตียง บักสร้างเราเป็นความจริงถูกสิ่งมันโดนมนต์หายถูกสิ่งมันโดนมนต์หาย
โดนให้มันเป็นโดนโดนมนให้
โดนมนต์หาย
มันจะเป็นโดน สองคนนี่ไปแล้ว
อาจารย์ครับ
หน้าที่แล้ว
เฮ็ดข้ามให้มันกระชับค่ะแม่ลูก
ครับเนี่ย
หลานอย่ายืดข้ามแต่ยืดข้ามแล้วสิเป็นขึ้นคนข้างย่านแม่สิอ้ายวางสิข้างย่าน
หน้าที่แล้ว อาบาดีเบ้า
กำชับข้ามเขากระชับข้ามเขา
เจ้ยจัน
อ่า
อีหยังวะ นี่กูหลับไหลจนบ่ฮู้ว่าอีหยังเป็นอีหยังเลยบอกว่า สู้มือสู้ขึ้นแม่วันทองลูกเหนียวกูยังหูเมือแต่มือนี้แม่วันทอง
อืม
ไปใส่ เฮายังบ่ฮู้เลย บักหมาพวกนี้ก็เลี้ยงเพียงเขาซุปเออเลี้ยงเสียเขาซุปเพียงเขาสารซื่อๆอาศัยหยังก็บ่ได้พากันรับปานใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่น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 ไปหมูหมา
ไม่หยังเหี้ย โอ้ยมันสิตายสันบ่คนกำลังนอนแสบแสบมาโวยวายคือลูกเสียเมียหายแท้ลูกพี่ คือเมื่อคืนนี่บ่ได้สะแตกสันบ่
เฮ้ย มึงบ่ต้องมายอเย้ยกูหรอก
อ่ะ
พวกมึงอยู่เวรยามกันจังไดวะ จังพากันหลับไหลเบิด สูเฮ็ดให้เมียกูเสีย สูต้องถูกลงโทษพวกซัว
อ้าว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  บ่แบบนี้มันบ่แบบหมาตัวนี้บัดจะขวางกันตี เฮงนอนฟันกันเจียวกันจังงูนี่แหม่ หมู่ข่อยนอนอยู่ทั้งนอกหมู่ข่อยสิเห็นน้ำหมู่เจ้าลืมว่าเมียไปใส่ยังบ่ฮู้อยู่แบบนี้มันบ่เอิ้นซัวบ่ลูกพี่
ซัวเอ้ามึงด่ากูดีกว่า เอ้า ซัวกับซัววะ เอาละเรื่องนี้กูฮู้แล้วว่าเป็นฝีมือไผบักแผนบักแผนเท่านั้นบักผีกินซีนมันนี่
เอาเจ้าคือสิการันตีได้
ที่เฮ็ดให้แนวเออที่มันเฮ็ดแนวนี้ได้ กูสิไปฟ้องพระพันภาษา
โอเคเลย
ว่าบักขุนแผนปล้นแม่วันทองเมียของกูพวกสูต้องเป็นพยาน
เดี๋ยวข่อยจะไปเป็นพยานให้ลูกพี่
พยาน
เออ
ไป
ไปเข้า
ออกทางเดิน
พอจะเปิดปากก็
เขาต้องต่อยทางนี้
ผมเลย
ว่าตลกมาเป็นหมอลำเนาะ จะมาเงินแต่บาท
ถามเขาถ้าเกินไม่เกิน
มานี่มานี่
เอาลูกเอาสู้สู้ลูก
ครับครับ
ถูกแล้ว เอิ้นแล้ว
เอิ้นแล้วครับ
บอกบอกกับมันแล้ว
ครับพวกนี้ก็นอนรับปานใจ
ว่าก็บอกแซกมาหาแล้ว
ครับ
แล้วพวกมึงนี่สูสิไปเป็นพยานให้กูบ่
ครับแล้วพวกผู้นี้สู้สิไปเป็นพยานให้กูบ่
ว่าบักขุนแผนรักแม่วันทอง
ว่าบักขุนแผนนี่ลักแม่วันทองเมียของกูไป
โดยตรง
จักแล้วหมู่ฉันก็รับคือกัน
จะเป็นพยานแนวไหนแล้ว
จักสิให้เป็นพยานแนวใดแล้ว
อันนี้ก็ต่อไปเลย
เอาไปจังไหนก็ช่างพวกกู
พวกสูต้องเขาว่างน้ำกู
กูต้องบอกว่าเนี่ยกูเป็นพยานเนี่ยกูว่าบักแผนหลักเมียกู
เออแม่นจังไหนก็ตามช่างพวกสูต้องเป็นพยานให้กูเพราะว่าบัก
ว่าบักแผนมันหลักเมียกูไป
ว่าบักแผนนี่มันลักเมียกูไป
ว่าท่านกูสิไล่หนีจาก
เพราะฉะนั้นกูสิได้สู้นี้จากเฮียนกูปัดเดียวนี่แหละ
ไป
ไปเข้าไป
ไปก็ไปก็ใส่เลย เออไปก็ไปเลยแค่นั้นแหละลูกมันภาษาที่ยืนบอดพวก
ง่ายๆแหม
เพราะแต่เปิดผ้าจ้อสิน้ำทอบักขุนแผน
ไม่ได้จะขวดแล้ว
บ่แม่นแม่มันเอกลักษณ์อีหลี
ยังว่าไง
คนเมา
ได้พักอีหลี
เอาอีหลีบ่มันตั้งสีล่ำมึงสิ
เอาต่อได้เอกลักษณ์
แม่ละว่ามันคือคนข้างย่างนี่แม่ลูก
มันสิไปเมืองแมนก่อนกูในวันนี้ก่อนกู ในวัน
เราก็เป็นน้องเกียรติมา
แมน ได้ซีรีมันเมาหมา
มันเมาหมาก
ไปเข้าวันนี้เดินทาง
เมาหมากเมาผู้บ่ลูก
ขอตัว ขอตัวพ่อโยครับ พญาพันภาษาพระเจ้าพันภาษาครับ พร้อมด้วยทีมงานนะครับที่ผมสิจัดให้นะครับมีผู้ใดเหลือแน่ เพราะว่าเวทีมันแคบมันมันเลยอยู่ไม่ได้ มืออื่นผมสีซ่อมบนเวทีไง
ใช่
นะครับมือนี้เอาพ่ออาจารย์หูเนาะกับอาจารย์ไม่ได้เล่นหยังหลายดอกคือคือเขาขั้นได้ซ้อมหยังเนาะ ก็แค่ว่าเออเขาออกมาก็คือทำเตยออกมาเบิดแล้ว
เดี๋ยว วันนี้เขาอันเขาเขาซ้อมเรื่องล่ำแล้วเขาจังลงก่อนเตยอาจารย์เนาะจังสิได้เล่นเต็มที่
อืม เพราะว่ามันสิเป็นฉากมือนี้มีอีกช็อตหนึ่งอยู่นะครับไม่ก่อนเตยนะครับ ตอนนี้ผมกับคงสี ซ้อมซ้อมเอาบทมูนี่ก่อนนะครับอ้าวอาจารย์สมมติว่าเตยจบแล้วครับลงศูนย์ให้พ่อพญาครับลำซ้อย
ละพันภาษาอุกอังเอาน้ำเล่าประชาชี ย้อนเหตุการณ์มันมีแต่ละคนเอามาอ้าง บักขุนแผนบักขุนสร้างนางวันทองเป็นโจทย์ใหญ่ ท่านวาสาสีใดไทยถามเรื่องดอกเรื่องจริง เป็นเจ้าเมืองบ่อยู่นิ่งในสิ่งเครื่องพระไทย เอวันทองเสียวไผ่ สิไตสวนให้มันหู สิไตสวน ให้มัน หู
เดี๋ยวพ่อโยฉากนี้นะครับหลังสมมติว่าพ่อโยรับผมที่จริงที่จะออกด้วยกันคือคุณไป ข้าวเจ้า ผู้ชายยังอีกจะคนมองหันจับกันมากบ
ไปมาก่อนไปไปพระเอกไปมาก่อนครับ
ชื่อได้ปะ ไอ้ตั้นมา เอาเอาแค่มูเว้ากัน นะครับมูที่เว้าน้ำกันได้ มูนั่นเสริมนะครับว่ามีปัญหา กะสมควรสีหูเรื่องน้ำกันนะ เออมีไก่อีก นะครับเอาจังซี่นะครับอ่าพอโยว่าตัวนี้ก่อน ว่า
บ้า แต่เกิดมาบ่เคยพบเคยพ่อเรื่องเล่าวผัวผัวเมียเมียจังสี่จักเทีย แต่เดี๋ยวนี้สิบบ้านซาห้าบ้านลือเรื่องอีวันทองสองผัว เมื่อวานนี้บักขุนสั่งมาบอกว่า บักขุนแผนน่ะมาลักตัวอีวันทองไป มันเป็นจังใดกันแน่วะ มื่อนี้ต้องถามให้มันหูเรื่อง ว่ามันน่ะเป็นเมียไผมันสิเลือกเอาไผระหว่างบักขุนสร้างกับบักขุนแผน นี่ทหารให้พวกเจ้านั่นอย่ารอสารีบไปน้ำโตบักขุนแผนบักขุนสร้างแล้วก็อีวันทองมาหาเราดูนี่เร็ว
จังซี่ เพราะว่าพ่อบ่ได้เขียนคำเอาให้หมู่ทหาร ไอ้นี่นาสิเป็น เอาเป็นขุนยังวะ เป็นเพชรฆาตอยู่ตะวัน
คุณคุณคุณ
ขุนดำ
คุณคุณดำคุณดำ
เออ ขุนดำ
คุณเขากำบ่
ขุนดำขุนดอน
โบยเออเขาทา
เออ เจ้าขุนดำ พวกเจ้าเดี๋ยวนี้ข่าวนี่บอกว่าขุนดำขุนดอนเหรอ เรื่องอีวันทองกับบักขุนแผนบักขุนสร้างนี่มันเป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองนี่พวกเจ้าขึ้นมาจังใด อ่ะว่าไหม
บ้าแต่เกิดมาบ่เคยพบพ่อเรื่องราวแบบนี้จากเถื่อเรื่องผัวผัวเมียเมียจังสี่ แต่เดี๋ยวนี้สิบบ้านซาหาบ้านลือว่าอีวันทองน่ะมันสองผัวมันสองใจนี่ขุนดำขุนดอนพวกเจ้าได้ยินข่าวที่ไทยบ้านไทยเมืองเขาซาเขาลือกันบ่หรือว่าอีวันทองน่ะมันสองผัวเนี่ยฮะ
ผู้ข้าข้าพเจ้าก็ได้ยินคือกัน เอาว่า
พระองค์ข้าพเจ้าเองก็ได้ยินคือกันพระเจ้าค่ะ
อืม อ่า
ว่าอีวันทอง
ว่าอีวันทอง
เดี๋ยวนี้มันเอาถึงขุนสร้างขุนแผน
เดี๋ยวนี้มันเอาทั้งขุนสร้างขุนแผน
แมนบ่ว่าขุนดอน
แม่นบ่ว่าขุนดอน
แม่นอีหลี
เอา เอา เอาว่าจังที่ เป็นคือท่านขุนดำฟังพ่อเว้า แม่นบ่ขุนดอนแม่นบ่
พระเอกลิเกพี่น้องพระเอกลิเก
แม่นบ่ขุนดอน
พระองค์ ใส่พระองค์เลย เป็นอยังเช่นที่ท่านขุนดำ เว้าอีหลีพระเจ้าค่ะแล้วพระองค์สิเอาจังใดเอาว่าเบิง ตอดไป
พระองค์
เว้าไหม
แม่นบ่ขุนดอน
พระองค์
เอาโตเว้าไหม เอาแล้วครับ มันไม่ได้ยาก ข้าพเจ้าก็ได้ยินมาคือกันพระองค์นี่มันเป็นคำเว้าภาษาง่ายๆแม่น
บ้า แต่เกิดมาน่ะบ่เคยพบเคยพ้อเรื่องเล่าวผัวผัวเมียเมียจังสี่จักเถื่อ แต่เดี๋ยวนี้สิบบ้านซาหาบ้านลือนั่นว่าอีวันทองน่ะมันสองใจมันสองผัวนี่ขุนดำขุนดอน ไม่พวกเจ้าน่ะเคยได้ได้ยินมา พวกเจ้าได้ยินมาว่าตอนนี้อีวันทองน่ะมันสองผัวสองใจเนี่ยเฮ้ย
มันเป็นคือไทยบ้านไทยเมืองเขาว่าบ่
มันเป็นคือไทยบ้านไทยเมืองเขาว่าบ่เนี่ยฮะ
แม่นละพระเจ้าข้าพระองค์ มันเป็นคือไทยบ้านไทยเมืองเขาว่า ว่านางวันทองสองใจ มันมีสองผัวอีละพระเจ้าค่ะพระองค์แม่นบ่ขุนดอน
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
เป็นอย่างที่ขุนดำเว้าอีหลี
เป็นอย่างที่คุณคุณดำเว้าอีหลีพระเจ้าค่ะ
แล้วแล้วพระองค์สิว่าจังได
แล้วพระองค์สิว่าจังใดพระเจ้าค่ะ
อ้าว ตอนนี้หมายความว่าสิบบ้านซาหาบ้านลือนั่นอีวันทองมันสองใจจริงๆว่าสัตว์เถอะ
แม่นละพระเจ้าข้าพระองค์
เอาจังสิเอามาให้คุณเอ้ยพวกเจ้าอย่ารอช้าเลยรีบไปนำตัวบักขุนแผนขุนสั่งแล้วก็อีวันทองมาหาเราเดี๋ยวนี้เลย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
นำมาทั้งสาม พวกสมุนจังคอยออก นาสิบ่ออกหลาย เอาตะมูเตย
เอาตะมูเตยออกมา นี่จะมีผู้หญิงแค่นี้แหละออกมาโอเคนะ
ตอนตอนนี้แม่ยิ่งก็ออกเด้